สวัสดีจ้าจากสมพรเมธีสกุลการนะคะ วันนี้ก็มาทำอาหาร กันเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็น มะระยัดไส้หมูนะคะ นี่เลยก็ได้มะระมาลูกหนึ่งนะคะ ก็หั่นเป็นสี่ชิ้นสี่ท่อนแบบนี้นะคะ ฟักเอาเม็ดออกแล้วก็นำมาล้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอม อันนี้ก็แช่ก่อนนะคะ แช่ให้นิ่มเลยนี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะนำมาหั่นก็ได้หรือไม่ต้องหั่นก็ได้นะคะ เราก็จะมา หมักหมูกันก่อนนะคะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วนี่พริกไทยนะคะ ใช้พริกไทยขวดนะคะ แล้วแต่ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นกระเทียมสับนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เลยจ้าเคล้าให้ เข้ากันเลยนะคะ มีวุ้นเส้นเราก็ใส่วุ้นเส้นได้นะคะ แต่วันนี้สมพรไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะ เอาหมูอย่างเดียวเลย คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ แล้วเราก็นำไป ยัดไส้มะระนะคะ เมนูมะระยัดไส้หมูเห็ดหอมนะคะ วันนี้ มีเห็ดหอมด้วยก็ใส่ลงไปนะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยแล้วก็ความหอมด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปยัดไส้แบบนี้เลยนะคะ ยัดลงไปให้เต็มเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นท่อนๆแบบนี้ถ้ามีวุ้นเส้นเราก็นำวุ้นเส้นมาแช่น้ำแล้วก็นำมาสับแล้วก็คลุกเคล้าไปกับหมูก็ได้นะคะนี่จะเป็นเห็ดหอมจ้าวันนี้สมพรจะไม่หั่นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่มะระที่เรายัดไส้ไว้นะคะ ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ น่ากินน่าอร่อยแล้วก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ มะระก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าน้ำเห็ดหอมที่เราแช่เราก็ใส่ลงไปได้นะคะ เราก็ล้างก่อนเห็ดหอมนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำที่เราแช่เห็ดหอมนี้นะคะ มีความหอมเราก็ ใส่ลงไปด้วยได้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยจ้า มะระนะคะก็จะมีสรรพคุณนะคะ ช่วยลดโรคเบาหวานนะคะ ความขมของมะระก็ช่วยในหลายโรคนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ช่วยรักษาโรคตับได้นะคะ และตามตำรายาไทยนะคะ เห็นมะระขมๆแบบนี้นะคะ แต่ทานแล้วช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะ แล้วก็ยังช่วยขับพยาธินะคะ น้ำมะระนะคะนำมาคั้นดื่มสดๆนะคะ ก็ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้นะคะ แก้อาการข้อเข่าเสื่อมบำรุงข้อนะคะ นี่จ้าเราก็เปิดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้มะระแบบนี้นะคะ เราก็ต้มต่อนะคะ มะระยัดไส้นะคะ เราต้องต้มให้แบบเปื่อยๆนะคะ ก็จะมีความนุ่มความหอมของมะระก็จะมีรสขมนิดๆไม่ขมเยอะนะคะ นี่จ้าเห็ดหอม ใช้ทั้งดอกเลยจ้าประโยชน์ดีๆมะระก็มีหลายอย่างนะคะ ช่วยฟอกเลือดด้วยนะคะ รักษาโรคที่เกี่ยวกับตับ ช่วยย่อยอาหาร เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง เป็นยังไงล่ะ ประโยชน์ของมะระนะคะนำมาปรุงอาหารก็ได้หลายเมนูไม่ว่าจะนำมายัดไส้แบบนี้หรือนำมาผัดกับไข่ นี่เลยน่ากินมากๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าเมนูนี้มะระยัดไส้หมูเห็ดหอม อร่อยอร่อยจ้า วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะมะระยัดไส้นี้ก็เป็นอร่อยที่อร่อยอร่อยนะคะนำมาแกงกะทิก็เป็นเมนูที่สุดยอดมากเลยนี่นะคะ ก็ต้มนานๆหน่อยก็จะลดความขมลงไปได้นะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่จ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ